มาเที่ยวตลาดสดเกาหลี ยำอีปู โอ้ยำปูดองนี่ตัวเท่าไหร่แห้งเขาอยากกินค่ะยำปูไข่ดอง
ก็เลยซื้อไปปลูกร้อน อ๋อมันเป็นหอมแขกนี่ นี่หอมแขกก็ซื้อไปอยู่กระเดียวหัวเขาบอกนี่
หืม
หอม
หอมเค็มมีอยู่
หอมแขกนี่หอม ไอ้คนมันมีแซ่บพี่ ไอ้คนแบบนี้แซ่บโอ้โห
เท่าไดแจง
ตัวตลาดเกาหลีหลายก็พี่น้องของอย่าง
กระเทียม แห้ง แห้ง แห้งนี่ในแห้งนี่ แห้งนี่ไงเอาไหมนี่ เอาไหม
เอาก็
เอาว่ากุ้งนี่
เอาไว้ในห้อง
อืม เอาอันนี้ใช่ไหม
เท่าไหร่เนี่ยหมื่นหนึ่งบ่
เอานี่ใช่ไหม
เออเอา
เดี๋ยวจออยู่
มาพันนั้น
เท่าไรแห้ง เท่าไรแจง
พันพันแปดหมื่นแปด
หมื่นแปด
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 เออหมื่นเดียว กูจะกินได้สองขาบหรือสองคนผมเนี่ยนะ แล้วบางอย่างกินผู้เดียวมันก็หมดอ่ะ เออ
เท่าไหร่
พันแปดหมื่นแปด
ฮะ
จะไปไทยหน้าเขาจะเอาเด้อ
เอาเงินทอนถือเอาถุงน้ำเขา
젓가락
แหน่ เอาไหมฮะ
네, 감사합니다. แถมแถมแถมยายกุ้งกุ้ง เออนั่นแหละ
อืม
กุ้งฝอย
เนี่ย
เท่าไรนั่นแจง
เนี่
แจงเท่าไรนั่น
ยครับสมิดาจานละหมื่นเอาไหมนี่พอดีหมดหนึ่งหมื่นหนึ่งพอดีนี่
เขาเอาเอาเจ้าของอยากที่ตีแห้ง
เอาไงบอกว่าว่า อย่าไปไหล
เอา
มันบ่อยากสั่นมันว่า
ก้อยก้อยเจียวใส่ไปหน่อย
ท่ามานอนท่ามานอนท่าอยู่
ถ้ามานอนเอาอีกแน่ท่าน
เอาโลด
ถ้ามานอนว่า
ไว้กินไปกินไปกินกว้างก่อยมะเร็ง
เอาไปกินน้ำกัน อืม
เบิ่งเบิ่งอยู่โรงงานแซ่บแบบนี้นะ ถามมันหน่อยหลายในมือกูถ่ายเนี่ย
ทามานอนคันชีโยซาจังเนม
เออว่าทามานอนว่าว่า
เอาหมดให้มันหนึ่งเอาหมื่นหนึ่งโอ้เขาซื้อผิดแล้วไอ้เขาซื้อสองหมื่นก็แล้วยานี่ ไอ้กินน้ำไก่คือเก่าละเฮา
ปานว่าสิแตกน้ำกัน
กินน้ำไก่คือเก่าละเฮา
อืม
พี่เหมียวบอกว่ามึงว่าต้องห่วงกันคือเขามึงเสียเราคือเก่าบ่ได้กินอย่างนี้บ่ได้กันเราบอกว่าคืน
อืมอืม
อยู่ได้จักชั่วโมง
เนี่ย แต่แต่อากาศเฮาอากาศเฮาสู้มันได้ เฮาแข็งแรงสู้มันได้เฮาก็ บ่เป็นหยัง
이게 제일 많다.
네 감 사 합니다 시원 해
เอ๊ะ 감사합 니 다 그러니 까
저 삼촌은 나중에 더 줄게.
사만 원
나중 에 오면 더 줄게.
에이
어, ไป
저 삼촌이 많이.
ปากเสียงแซ่บด้วยเนี่ย
เท่าไหร่จ้ะ
ก็แซ่บแบบกิน โอเคซื้อให้เราชิม
บ่ปลาชิ้นเป็นเส้นเส้นนั่นแม่แห้งปลาเส้นแม่นัวๆแม่
ปลาเส้นแซ่บ
เดี๋ยวกลับมาเฮาบ่ซื้อเอาไปกินเล่นติ
อืม
จังได๋ค่ะ
เนื้อคนผู้หลายบักนี่กูเจ็บ
<laughs>
มันเลย
อีมานั่นอีมานั่น นี่ล่ะจ้าบรรยากาศตลาดสดเกาหลี พันไม้ก็มีนะ
กูรักต้นไม้ กูรักต้นไม้
พันไม้
ไม่ด่างผมว่าราคาอยู่
ยี่ปอ ชาแนล
ไอ้ไอ้ไอ้ ใจในเงา
ชาแนล อืมเห็นไหม ในผัก
อืมในผัก
เฮาปลูกบ่เป็นดอกเฮา ในผักเกาหลี
그때 가도 되고 앞으로 계속 가도
안녕하세요
되고.
แห้ง เอามากันนี่ถือให้นี่ หาพันวอน มันก็สุกแท้ ฮะ มีเท่าไหร่
ไม่ดิบๆนะ นี่แหมสองพันก็เป็นห้าพันมันก็ถูกด้วย
เดี๋ยว ตัวโยวางได้หาชนอน
โอ้โหชนะ
โอชนอนโย
예, 오천 원이요.
เด้ อันนี้ก็ห้าพันเลย มันคืองามแตงโม แตงโมลูกละหมื่น เดี๋ยวอีแจงไปไหนนี่ อีแจงไปไหนแล้ว
ซื้อเอายุ่มมานี่
เจ้าของสิเอาบ่ล่ะ
บ่